ในฤดูแล้งพืชจะดูดน้ำดูดธาตุอาหารได้น้อยมากเพราะว่า สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของสิ่งแวดล้อมถูกกำหนดแม่พืช เปิดปากใบ พืชเปิดปากใบก็ต่อเมื่อพืชเขาสันนิษฐานตัวเองว่าเขาจะต้องมีกำไรไม่ใช่เขาขาดทุน กำไรของพืชมาจากขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ ผมทำเมื่อวานคลิปหนึ่ง โดยใช้โลโก้ของสิริฟ้าใหม่การเกษตรตั้งแต่วันแรกที่ผมใช้โลโก้ของสิริฟ้าใหม่การเกษตรผมมองไปถึงตะวันตั้งแต่วันแรกแล้วครับ แสดงว่าผมมอบความสำเร็จให้กับคุณตั้งแต่วันแรกแล้วครับหลายคนยังมองไม่รู้เลย ว่าผมทำเพื่ออะไรเพื่อผู้ติดตามแล้วก็เพื่อคุณนะครับสวนไหนพืชของคุณ ในระยะฤดูแล้ง ใบห้อย ขาดน้ำ ใบแห้งใบเหี่ยวแสดงว่าพืชของคุณ ไม่แข็งแรงฟันธงนะครับ การสะสมอาหารของพืชของคุณตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงฤดูแล้งนะครับไม่เพียงพอ เคยบอกว่าต้นไม้ต่างประเทศ ไม่เห็นเขาต้องรดน้ำไม่เห็นมันตายสักต้นเลยแล้วทำไมทุเรียนของคุณพอขาดน้ำแป๊บเดียวตายแล้วเพราะอะไรครับ เพราะเนื้อเยื่อของคุณไม่แข็งแรง